ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งประธานนักเรียน 1. ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานนักเรียนจากบอร์ด บริเวณอัฒจันทร์วงกลม และบริเวณศาลามารี โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้แก่ นักเรียน คุณครูและมาสเตอร์ทุกท่าน 2. ลงทะเบียนเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้ง โดยให้เขียนชื่อด้วยตัวบรรจงในเอกสารลงทะเบียน 3. รับบัตรเลือกตั้ง 4. เข้าคูหาเพื่อกากบาทเบอร์ที่เลือก โดยกากบาทให้เต็มช่อง เพียงหนึ่งเบอร์เท่านั้น 5. นำบัตรที่กากบาทแล้วหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้ง ขั้นตอนการนับคะแนนเลือกตั้งประธานนักเรียน 1. หน่วยเลือกตั้งนำบัตรลงคะแนนมารวมกัน คัดแยกบัตรดี บัตรเสีย 2. นับคะแนน โดยมีการขานคะแนน เช่น บัตรดีเบอร์ 1 และชูบัตร 3. บันทึกคะแนนที่กระดานไวท์บอร์ด และแบบบันทึกผลการเลือกตั้ง ในวงเล็บ กก.1 4. รวมคะแนนที่กระดานไวท์บอร์ด และแบบบันทึกผลการเลือกตั้ง ในวงเล็บ กก.1 โดยมีประธานและรองประธานหน่วยเลือกตั้ง ตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนผู้ลงทะเบียนกับบัตรลงคะแนนที่นับ แล้วส่งผลการนับคะแนนให้กับประธานคณะกรรมการหน่วยเลือกตั้งแต่ละระดับชั้น 5. ประธานคณะกรรมการหน่วยเลือกตั้งแต่ละระดับชั้น รวบรวมคะแนนส่งแบบบันทึกผลการเลือกตั้ง ในวงเล็บ กก.1 และแบบส่งผลการนับคะแนนการเลือกตั้ง ในวงเล็บ กก.2 ที่หน่วยเลือกตั้งกลาง